เป็นท่าดิบก่อนนะครับ มาที่หนึ่งนะครับสามสี่ไปหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดแปดนะครับ ขอเตะขาสูงนะครับอ่ะเอาใหม่นะสามสี่แปดหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดแปดแปดขอแยกเท้าแบบนี้นะครับอ่ะ บาที่หนึ่งสามสี่แปดหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดแปดคราวนี้สะโพกมา หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดได้นะครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย สองบาร์รวมกันบาร์เตะกับบาร์สะโพกสามสี่ไปหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดสะโพกสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดโอเคเจ็ดและแปดตรงนี้นะครับ แล้วเราแยกไปขวามือ two step สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างนี้นะอ่ะพุชจบตรงนี้นะ บาร์ที่สามสามสี่ไปสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่นะอ่ะตั้งแต่บาร์ที่หนึ่งเลยเตะสะโพกแล้วก็ท่ากีตาร์นี้นะ สามสี่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสะโพกสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดขวาไปสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างนี้นะแล้วเราจะหันไปทางซ้ายมือนะครับ เอาขาก่อนนะครับ หนึ่งสองลงสามสี่ลงห้าหกเจ็ดแปดอย่างนี้นะโอเคอ่ะ จากตรงกีตาร์กีตาร์บาร์ที่สามนะครับสามสี่แปด สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคราวนี้เราโน้มตัวเปลี่ยนทิศแล้วนะครับเป็น สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคราวนี้เราเอามือแกว่งเป็นลูกตุ้มด้วยพอแกว่งเป็นลูกตุ้มอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างนี้นะ เอามือก่อนยังไม่เอาแขนนะมือก่อนนะสามสี่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ถ้าเกิดเราบวกเท้าด้วยนะเท้าบวกแขนสามสี่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทำไมมันมาสวนกันอย่างนี้ล่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน อ่ะนะ แต่จริงๆแล้วทำแค่บาร์เดียวอันนี้ทำให้มันชำนาญอ่ะสี่บาร์รวมกันตั้งแต่บาร์เตะเลยนะ สามสี่ไปหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดสะโพกสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดขวาไปสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแมมโบ้สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแล้วเราก็เริ่มหนึ่งใหม่ด้วยเท้าเท้าขวาก้าวไปข้างหน้า หนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดสะโพกสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดขวาไปสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแมมโบ้สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ โอเคพอเจ็ดแปดแล้วเราก้าวที่หนึ่งเท้าขวาก้าวไปข้างหน้า จบด้วยซ้ายอยู่หน้าก่อนซ้ายอยู่หน้า โอเคบาร์ที่หนึ่งนะสามสี่แปดหนึ่งเตะสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ดสะโพกสองสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดขวาไปสามสองสามสี่ห้าหกแมมโบ้สี่สองสามสี่ห้าหกต่อเนื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสะโพกสองสองสามสี่ห้า ขวาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแมมโบ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเริ่มใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสะโพกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขวาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแมมโบ้หนึ่งสองสามห้าหกเริ่มใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแบบนี้นะ เข้าดนตรีนะครับ